To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
ปัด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 อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแร
ขอให้หนู มีสุขภาพแข็งแรง
ง
เป็นเด็กดี แม่ของแม่ของพ่อของตาของยาย แล้วก็ของพี่ๆนะคะ
ขอให้ตั้งใจเรียนนะ
ขอให้ตั้งใจเรียนที่อาชีบอกปัดปัดเอา
ปัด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  ขอให้ตั้งใจเรียนนะพอใจขอให้หายเร็วๆนะลงมือทาปากขอให้หาย
ปัดปัด
โอเค
เร็วๆ
เปิดไฟลูก